สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุปตลาดนักเตะขาเข้านะครับ หลังจากปิดตลาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซัมเมอร์ก่อนเริ่มฤดูกาล ซีซั่น สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับ ทีมรักของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ได้มา สี่ คนนะครับ สี่ คน จากการทำงานของทีม Ineos นะครับ ที่สนับสนุนรูเบนนะครับ เรามาดูกันว่าแต่ละคนเป็นไงบ้าง เริ่มจากคนแรกนะครับ มาติอุส Cunha จากวูฟนะครับ ตัวนี้นี้ของจริงนะครับ ตรงสเปคเป็นสเปคนักเตะที่สำหรับผมผมคิดว่ายอดเยี่ยมนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ผมเคยคุยกับเพื่อนๆเสมอนะครับว่า เราควรจะซื้อนักเตะ ที่เป็นตัวเด่นๆ ที่เป็นตัวแบก ของทีมระดับกลางๆในพรีเมียร์ลีก เพราะอะไร เพราะเนื่องจากเราไม่ต้อง ลุ้นว่านักเตะจะปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า นักเตะที่เคยเป็นตัวแบกของแต่ละทีมนั้น เขาพิสูจน์มาแล้วว่าเขายังเล่นกับทีมที่ไม่ใหญ่มาก เขายังเป็นตัวแบกได้ เขาเล่นเวทีพรีเมียร์ลีกได้อย่างสบายๆ อย่างเช่น Cunha เป็นต้น อย่างนี้ซื้อมาปุ๊บใช้ได้เลย ไม่ต้องลองไม่ต้องลุ้นนะครับ ซื้อมาใช้ได้เลย Cunha เนี่ยดีมาก เนื่องจาก นอกจากฝีเท้าดีแล้วทัศนคติยังดีอีกด้วยนะครับ จะเห็นว่า สองสาม เกมที่ผ่านมาถ้าใครได้ดู เขาจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้เบอร์สิบมานะครับ ได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นนะครับ ค่าตัวสูง ไม่มีติดแอค ไม่มีติดอะไรนะครับ เขามุ่งมั่นทุ่มเทวิ่งไล่ไล่ทุกบอลนะครับ วิ่งเต็มที่นะครับ แล้วก็บอลอยู่กับตัวเนี่ยได้ลุ้นตลอด นะครับ เป็นตัวแบกคนใหม่นะครับ น่าจะขึ้นมาแทนบูโน่หลังจากที่ถ้าถ้าบูโน่ต้องออกจากทีมเราไป ผมว่า Cunha น่าจะ เป็นตัวแบกคนต่อไป หนึ่งในตัวแบกคนต่อไป เพราะยังต้องมีอีกคนหนึ่งที่มาช่วยแบก ก็คือ นี่ Mbeumo นะ ตอนนี้ซัดไปแล้วสองลูกนะครับ นี่ก็เหมือนกัน สเปคเดียวกันกับ Cunha เป๊ะ ก็คือเอาตัวแบกของทีมอื่นมาในพรีเมียร์ลีก เล่นในพรีเมียร์ลีกเหมือนกัน ใช้ได้เลย ไม่ต้องปรับตัว ไม่ต้องลุ้น ลงสนามปุ๊บ เข้าระบบเข้ากับลีกได้เลย ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องปรับตัว คนนี้เนี่ย ของดีเหมือนกัน Cunha ซ้ายอันตรายมากนะครับ ได้ลุ้น อาจจะดูบางคนอาจจะดูว่า เฮ้ย ทำไมดูอ้วนตุอ้วนฉุ จ้ำม่ำไปหน่อย แต่จริงๆแล้ว สรีระเขาเป็นแบบนั้น นักนักฟุตบอลหรือว่านักกีฬาแต่ละคนสรีระไม่เหมือนกัน เขาจะเป็นคนอย่างคล้ายๆลูกชอ ตูดจะใหญ่ๆหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ อึดอาดหรือเชื่องช้าใดๆ first touch ดีนะครับ เท้าซ้ายอันตราย ลูกตั้งเตะก็หวังผลได้ ที่สำคัญก็เหมือน Cunha อย่างนึงก็คือว่า ไม่เหยาะแหยะ เล่นไม่ติดแอค ไม่เหยาะแหยะ นี่อันนี้ผมถือว่าดีมาก ก็คือทัศนคติโอเคสำคัญกว่าฝีเท้าคือทัศนคติ นะครับ นี่ก็คือหนึ่งในสองตัวแบกคนใหม่ ชุดใหม่ของเรานะครับ อ่าคนที่สามน้องเชสโก้นะครับเบนจามินเชสโก้ซึ่ง รูเบนยังไม่ส่งเป็นตัวจริงลงในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับสักนัดนะเพราะล่าสุดก็ได้ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ยังไม่ฟิตนะครับยังไม่เต็มถังนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะคอยดูนะครับแต่ว่า เชสโก้เนี่ยต้องเป็นเคสที่ต้องลุ้นนะครับว่าเขาจะปรับตัวกับ พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า นะครับกับความเถื่อนความมันของพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านะครับแต่ดูจากสรีระแล้วถ้าใจสู้เนี่ย ผมว่าได้ผมว่าได้เพราะว่าเป็นคนที่ แข็งแกร่งร่างกายกำยำอายุน้อยนะครับพร้อมบวกพร้อมชนสูงเกือบสองเมตรนะครับ ใหญ่หนานะครับที่สำคัญคือลูกกลางอากาศเด่นมาก ถ้าใครได้ดูนัดล่าสุดนะครับเขา ได้ขึ้นเทคสองจังหวะสองลูกคอร์สโดดสูงมาก นะครับโดดสูงมาก นี่ขนาดเพื่อนไม่ค่อยคอร์สให้นะ ถ้าคอร์สให้บ่อยๆเนี่ยยังไงก็ได้ลุ้นผมก็ต้องใช้โอกาสตัวนี้มีลุ้นนะแต่ต้องลุ้นแต่ยังมีลุ้นผมมองว่ายังมีลุ้นเป็นดาวเตะพักการมาจากลีกอื่นซึ่งมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกก็ต้องลุ้น นะครับแต่ได้อายุน้อย คนสุดท้ายนะครับใหม่ๆสดๆใหม่ๆนะครับ ลาเมนนะครับเป็นโกที่ตอนแรกคิดว่าจะเป็นเอมี่มาร์ติเนสนะครับแต่ว่าก็ได้น้องคนนี้มา คนนี้ผมยังไม่เห็นฟอร์มชัดๆนะครับแต่ดูจาก สถิติมาเนี่ย เป็นโกเบลเยียมนะเขาเล่นในลีกเบลเยียมแต่ว่าเขาเป็นตัวท็อปของลีก เบลเยียมนะครับสถิติการออกมาตัดลูกกลางอากาศอะไรนี้เป็นระดับระดับหนึ่งอันดับหนึ่งของของถ้าผมจำไม่ผิดของลีกยุโรปหรือว่าของของลีกเบลเยียมนี่แหละครับแต่ว่าเขาเล่นถึงแม้จะลีกยุโรปแต่เขาเล่นในลีกเบลเยียมนะต้องต้องต้องดูว่า จะปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าถ้ารักษามาตรฐานถ้าเล่นอย่างนี้ได้ก็จะแก้ปัญหาของโกเราได้นะครับเพราะโกเราทั้ง โอนาน่าทั้งบายินดีก็มีจุดอ่อนที่ที่ลูกกลางอากาศ และพรีเมียร์ลีกในลูกกลางอากาศ hardcore ด้วยนะก็ต้องดูว่า น้องมันจะปรับตัวได้หรือเปล่านะอายุยี่สิบสามนี่ก็ต้องคอยลุ้นกันแต่เหตุผลที่อโมริมและบอร์ดบริหารซื้อเข้ามาทั้งๆที่มีทั้งโอนาน่า และบายินดีนั่นหมายความว่า สองคนนั้นหมดความเชื่อใจจากผู้เป็นโค้ชรูเบน เรียบร้อยแล้ว นะเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดโดยรวมสี่คนนะครับไม่เดียโก้เลออนไม่นับเพราะว่ายังซื้อมาเพื่ออนาคตนะครับน้องยังเด็กนะยังไม่ถึงยี่สิบนะ สำหรับตลาดนี้นะครับสำหรับผมนะผมให้ผมให้เก้าเต็มสิบผมให้เก้าเต็มสิบจากขาเข้านะครับเก้าเต็มสิบถ้าได้กองกลางแจ๋วๆอีกสักคนหนึ่งเนี่ยหรืออย่างบาเลบาเนี่ยเป็นข่าวอยู่แต่ว่า คาดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณนะเรื่องเงินเพราะว่าไบรตันเนี่ยจะเอาหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้าอย่างเดียวเลยนะครับก็น่าจะตลาดหน้า โดยรวมผมให้เก้าเต็มสิบนะได้ประมาณนี้ถ้าถ้าได้บาเลบาอีกคนหนึ่งเอาไปเลยสิบเต็มสิบนะเพราะถือว่าซื้อ นักฟุตบอลชั้นยอดนะถึงแม้ว่าจะดูเหมือนแพงแล้ว Cunha Mbeumo หกสิบล้านเจ็ดสิบล้านถ้าเมื่อก่อนอาจจะว่าแพงแต่ถ้าดูสมัยนี้นะครับดู นักเตะคนอื่นที่ย้ายไปมาดูเอเก้หรืออะไรก็ห้าสิบแล้วเรทสี่สิบห้าสิบแล้ว นี่ระดับตัวแบกของทีมหกสิบเจ็ดสิบสำหรับผมผมว่าไม่แพงผมว่าไม่แพง นะครับ ก็ยังเสียดายก็ถือว่าทำได้ดีนะก็อยู่ที่ว่าลูเบนเนี่ย จะใช้ได้จะใช้พวกเขาอย่างมีประโยชน์มากแค่ไหนถ้าไม่งั้นก็เสียของนะ สุดท้ายเห็นตลาดแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังแอบเสียดายนะครับถ้ายุค โค้ชคนก่อนๆอย่างเช่นน้ำมูเนี่ยถ้าได้แรงสนับสนุนจากบอร์ดบริหารซื้อแบบนี้นะ อืม